พบศัตรูแล้วผมเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ระวังด้วย ขอบคุณนะ มาช่วยหน่อย
Double kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เยี่ยมเลย ระวังด้วย ของอยู่นี่
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูกำลังศัตรูกำลังชุบศัตรูกำลังชุบของอยู่นี่ โถมเลย ระวังด้วยโถมเลย
Triple kill. Quadra kill.
พบศัตรูแล้ว
Dominating.
เข้าวงเร็ว ไปที่คลังแสง ไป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 
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ที่คลังแสง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ช่วยด้วย กิลคูลดาวอยู่
Unstoppable.
ช่วยด้วย
ฉันกำลังถูกล่า ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
อยู่รวมกันไว้
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ระวังด้วย
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว มาช่วยหน่อย ผมเลยมาช่วยหน่อย
Rampage.
ไม่เอา เราแหลกวงเร็ว